The Master Coach Academy อยู่ที่สปิติวอลเลย์การเดินทางที่ไม่สิ้นสุดของผม เริ่มต้นใหม่ทุกลมหายใจแม้จะมืดครึ้มด้วยเมฆหมอกแม้พายุฝนจะกระหน่ำไม่หยุดยั้งแต่การเดินทางของผมไม่เคยหยุด มันเริ่มขึ้นตั้งแต่ผมลืมตาดูโลกจากเสียงร้องแรกแห่งการเกิดจนถึงวินาทีนี้ที่ผมนั่งเงียบๆท่ามกลางหิมาลัยสปิติวอลเลย์จุดสูงสุดของหลังคาโลกที่ซึ่งความว่างเปล่าก้องกังวานดังกว่าความคิดใดที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่แต่คือโรงเรียนเร้นลับที่เป็นโรงเรียนเร้นลับแห่งจิตวิญญาณที่สอนผมให้ฟังเสียงของความเงียบมองลึกไปใต้ม่านมายาแห่งชีวิตและพบว่าการเดินทางที่แท้จริงไม่ใช่การเคลื่อนที่แต่คือการตื่นรู้ที่ทุกก้าวผมเดินจากขุนเขาสู่สายน้ำจากสปิติสู่เจ้าพระยาจากความเยือกเย็นของเทือกเขาสู่ความอบอุ่นของแผ่นดินบ้านเกิดแต่แม่น้ำไม่ใช่เพียงสายน้ำเธอคือกระแสแห่งกาลเวลาที่ไหลผ่านความทรงจำและการเติบโตพาผมย้อนกลับสู่ต้นกำเนิดพร้อมบทเรียนมากมายที่เก็บเกี่ยวมาในแต่ละลมหายใจการเดินทางของผมไม่เคยเป็นเส้นตรงแต่เต็มไปด้วยเส้นโค้งแห่งโชคชะตาเส้นทางลี้ลับที่มองไม่เห็นด้วยตาแต่รู้สึกได้ด้วยหัวใจผมได้พบครูไม่ใช่ในห้องเรียนนะแต่ในความเงียบในแสงอรุณที่ทาบอยู่บนยอดเขาในสายลมหนาวที่เตือนให้ระลึกว่าเรามาเพื่อจำไม่ใช่มาเพื่อเรียนและในทุกครั้งที่ผมหลับตาผมจะเห็นเส้นทางทอดยาวออกไปไม่สิ้นสุดการเดินทางที่แท้จริงไม่เคยเริ่มต้นและไม่เคยจบลงแม้มันจะดำรงอยู่ในทุกลมหายใจของการมีอยู่ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรไม่ว่าผู้คนจะผ่านเข้ามาหรือจากไปหนึ่งในสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนก็คือหัวใจของผู้แสวงหาที่ยังคงก้าวเดินบนเส้นทางแห่งแสงด้วยความสงบและความรักที่ไร้เงื่อนไขนี่คือการเดินทางของผมที่ไม่ต้องมีจุดหมายเพราะทุกก้าวคือจุดหมายในตนเองและทุกลมหายใจคือการตื่นรู้ใหม่บนเส้นทางอันไร้ขอบเขตของชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์และเมื่อผมหันกลับมามองเส้นทางที่ผ่านมาผมไม่ได้เห็นความสำเร็จหรือความล้มเหลวไม่เห็นยอดเขาหรือหุบเหวแต่ผมเห็นเพียงสิ่งเดียวคือความรักที่แฝงอยู่ในทุกก้าวรักของครูผู้เงียบงันรักของลมหนาวที่พัดผ่านแก้มรักของแม่ธรณีที่รองรับเท้าผมในทุกย่างก้าวรักของแม่น้ำที่ไม่เคยปฏิเสธสิ่งใดเพราะสุดท้ายแล้วเราไม่ได้เดินทางเพื่อไปถึงที่ใดแต่เพื่อกลับมาเป็นใครบางคนที่เราเคยเป็นบริสุทธิ์อ่อนโยนและมีแสงในตัวเองโลกภายนอกอาจเต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวแต่ภายในผมนะกลับนิ่งนิ่งอย่างที่ไม่เคยนิ่งมาก่อนแล้วในความนิ่งนั้นเองผมได้เสียงกระซิบผมได้ยินเสียงกระซิบบางอย่างมันไม่ใช่คำพูดนะ แต่คือความรู้แจ้งที่ไร้ถ้อยคำเสียงนั้นพูดว่าเจ้ามาไกลแล้ว แต่หนทางแห่งดวงดาวมันยังไม่จบนะ จงเดินต่อไปไม่ใช่เพื่อหาอะไรนะ แต่เพื่อเป็นทุกสิ่งที่เจ้าถูกสร้างมาให้เป็น การเดินทางที่ไม่สิ้นสุดของผมยังคงดำเนินไปเงียบๆ บางวันบนยอดเขาบางวันในใจผู้คนและบางวันก็ในฝัน แล้วบางวันก็ในลมหายใจที่แผ่วเบา และแม้กาลเวลาจะพาผมผ่านแสงและเงา แต่หัวใจผมยังจดจำว่า ทุกย่างก้าวคือการสวดภาวนา ทุกลมหายใจคือบทเรียนและทุกการพบเจอคือพรจากจักรวาลขอบคุณเส้นทางที่ไม่เคยให้ผมไปถึง แต่ให้ผมกลับบ้านในตัวเอง และหากเธอผู้กำลังอ่านอยู่นี้กำลังเดินบนทางที่เปลี่ยวเหงา ขอให้เธอรู้ไว้ว่าเราอาจเดินคนละเส้นทาง แต่ท้องฟ้าเหนือเรานั้นมันคือผืนเดียวกัน และในมิติใดมิติหนึ่ง เราเดินร่วมกันเสมอ ปรึกษาส่วนตัวกับครู Line @mastercoach Hotline 092 361 5346